บ้านเฮาพี่น้องบ่นะเพิ่นมาหาอยู่หากินเนาะวิถีบ้านเฮา นะ
หากินง่าย
อืม
น้องหลายมาน้องนี่
โพดมาดูเมื่อวานข้าวเดียวได้ได้บ่ดอ โพด พี่ยังป้ามันอยู่ที่แย่นี่เนาะ
เย้ย หลายเลยป่า
ฝนสิเทลงอีกบ่เหมือนๆมานี่เนาะ
สงสัยอยู่
อืมบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ
คืออยู่
หาอยู่หากินยามแลงๆพุ่นน่ะ
ได้ พวกนั้นได้สามคู่ก่อน
อืมสามคู่
สามทั้งสี
ม่วนโพดมาอยู่กับน้องลี่นี่ให้ตื่นแล้วว่าม่วนแห้ง
มาเลย น้องหุ่มบ้าน
อืมเขาว่าน้องอะไรแต่น้อง
หากินง่าย
<laughs>
เขาป้าสมบูรณ์
อืม
สมบูรณ์สยางพอดูว่าอยู่หันป้าตัวใหญ่แห้งด้วย
พี่น้องบ้านเฮาพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นหา ซอยกันทั้งใส่หม้องทั้งว่านแหบ้านเฮาพุ่นน่ะ นี่ล่ะอีสานบ้านเฮาบ้านน้องนาลีพี่น้องพุ่นน่ะ
น้องนาลีซิตี้
อืมอืม
น้องเยอะหากินง่าย
พุ่นน่ะ หาใหญ่ ราชการเองพุ่นน่ะเซียนแหตัวจริงนี่นี่ ของแท้เด้นี่ อย่างว่านแห
เทียน
เจ็ดแปดศอกแล้วบ่ว่าแล้วว่าแต่สิบสองศอกพุ่นน่ะ
สิบสองสองถึงสิบสาม
พูด <laughs> สิบสองถึงสิบสามศอกพุ่นน่ะว่านนี่ม่วนดีแฮงขนาดนี้เซียนแท้เด้นี่บ้านเฮานี่ อืมอืมบรรยากาศด้วยนะ
แห่นี่แห่ได้หลอดอย่างดี
เออ
เปลี่ยนทืบสำนึกก็บ่ขาด แห่ที่มันมามีป้ายแห่กระทืบเลยมื้อนี้
เป็นพี่น้องมันบ่ป้ารวมเนาะ กับมีพี่น้องมันบ่ใหญ่บ่โต
ป้าเหลือเพิ่นขายบัตร
อืม
ขายบัตรแล้วให้ชาวบ้านกิน
ขายปลาสนน้ำมันหลายเนาะ
น้ำมันหลายเอาเฮ็ดเฮ็ด เป็นผักไว้ให้นะ
บรรยากาศพี่น้องเนาะวิถีบ้านเฮานะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งพุ่นน่ะ
ผักไว้ยังไง
บ้านเฮาทั้งใส่หมองทั้งหว่านแหก็พอได้กินพี่น้องเนาะพอได้กิน แบ่งเบาภาระ ในการซื้อกับข้าวกับน้ำ
อย่างละเออมันกินป้านี่ทู่หลายมันก็ นี่นี่นี่ปลาเสื่อมได้นี่ อย่าต้นลงน้ำโอ้ย
เต้นออก ง่ายง่าย
โอ้ มันเบิดแบบมันก็กินกันเบิดสะสอเว้ย
ง่ายง่ายมองง่ายมองถ้าพูดมันเศร้าแล้ววะ
เท่าไรหลายเลยสามคู่เรา
อืมสามคู่
มาเว้ยให้ไปทางไหนตัวดีเสียเอาซื้อซื้อไหนซื้อบอกกัน
หลายคนเด้มันก็มีหาคนเนาะสามคู่ของเจ้าก็
ซื้อบ่ดูนี่บ่ซื้อบ่ดูนี่บ่
แค่สองคน
เริ่ม
เอามองได้ดิ
เฮ้ยสิย่างฟังผีดิ
ไปใกล้อีก
เอาอยู่เที่ยวนึงเขาจะว่า
ลากบ่
เอาล่ะมอง
ไปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นไปหาหมองลงอีกมันบ้านเฮานะนี่แหละวิธีอีสานวิถีชาวน้องนาลีพี่น้องเนาะหายใหญ่อายใหญ่พุ่นนะ แล้วได้สิเต็มคู่แล้วพี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องช่วงจังซี่ น้องบ้านเฮาเนาะพอได้อยู่ได้กิน บรรยากาศ โอเคบ่ พอได้กินพอได้กินบรรยากาศ ผู้ใดตัดหญ้าเนาะทั้งพุ่น ตัดไม้ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา คุณยามมอง กูบ่นี่มองกูบ่นี่ หายเรียบร้อย <laughs> หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องบรรยากาศน้องบ้านเฮาน้องน้อยๆอยู่นะ พอได้กินพอได้กิน